17 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเพลิงศพ พระครูรัตนประภากร ทองแดงรัตนวันโน อดีตเจ้าคณะตำบลสวนจิกเขตหนึ่งและเจ้าอาวาสวัดบ้านหนองคูคำ ณ เมรุชั่วคราววัดบ้านหนองคูคำ อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด วันเสาร์ที่ 20 มิถุนายน 2563 เวลา 10 นาฬิกา ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานหีบเชิงชายประกอบศพณ ศาลาการประเรียนวัดบ้านหนองคูคำ วันอังคารที่ 23 มิถุนายน 2563 เวลา 9:30 น.เชิญหีบศพเวียนเมรุแล้วเชิญขึ้นตั้งบนจิตตกาธาน วันพุธที่ 24 มิถุนายน 2563 เวลา 16 นาฬิกา พระราชทานเพลิง หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพพระครูรัตนประภากร ทองแดงรัตนวันโนเพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง
ประวัติพระครูรัตนประภากร พระครูรัตนประภากรหรือทองแดงรัตนวันโน นามเดิมคือทองแดงคำสวนจิก เกิดเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2484 ตรงกับวันพุธแรม2ข้ามเดือน 3 ปีมะเมีย ที่บ้านเลขที่ 2 หมู่ที่ 13 บ้านสนามชัย ตำบลสวนจิก อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นบุตรคนที่สองของนายเปคำสวนจิก และนางโฮมคำสวนจิก โดยมีพี่น้องร่วมบิดามารดาจำนวน 8 คนดังนี้ 1. นายสุดใจคำสวนจิก เสียชีวิตแล้ว 2. พระครูรัตนประภากร ทองแดงคำสวนจิก ผู้มรณภาพ 3. นางทองใสคำสวนจิก เสียชีวิตแล้ว 4. นางสายทองคำสวนจิก เสียชีวิตแล้ว 5. นายสมหมายคำสวนจิก เสียชีวิตแล้ว 6. นางพุทธคำสวนจิก ยังมีชีวิตอยู่ 7. นายไพศาลคำสวนจิก เสียชีวิตแล้ว นางบัวพันธ์จันทคัตยังมีชีวิตอยู่ การอุปสมบทเมื่อได้อุปสมบทเมื่อวันที่ 6 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2536 ณ อุโบสถวัดบ้านสวนจิก ตำบลสวนจิก อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด พระอุปัชฌาย์คือพระครูอุดมธรรมวัฒน์วัดบ้านหนองไหล ตำบลโพทอง อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด พระกันมาวจาจารย์คือพระครูมงคลธรรมาภิบาล วัดบ้านสวนจิก ตำบลสวนจิก อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด พระอนุสาวนาจารย์คือเจ้าอธิการกันหากัลยาโน วัดบ้านหนองคูคำ ตำบลสวนจิก อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด สำหรับวิทยาฐานะ พุทธศักราช 2496 จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนวัดบ้านสวนจิก ตำบลสวนจิก อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด พุทธศักราช 2540 สอบนักธรรมสนามหลวงได้นักธรรมชั้นเอก วัดอโศกวนาราม ตำบลโพไส อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด สำนักเรียนคณะจังหวัดร้อยเอ็ด พุทธศักราช 2546 จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดร้อยเอ็ด พุทธศักราช 2549 สอบบาลีสนามหลวงได้ปริญญาธรรม 3 ประโยค วัดบ้านหนองคูคำ ตำบลสวนจิก อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด สำนักเรียนคณะจังหวัดร้อยเอ็ด พุทธศักราช 2552 สำเร็จการศึกษาปริญญาพุทธศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สำหรับงานด้านการปกครอง พุทธศักราช 2542 ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านหนองคูคำ ตำบลสวนจิก อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด พุทธศักราช 2553 ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะตำบลสวนจิกเขต 1 อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด พุทธศักราช 2552 ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์ประจำตำบลสวนจิกเขต 1 อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด สำหรับสมณศักดิ์ ปีพุทธศักราช 2547 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นโทในพระราชทินนามพระครูรัตนประภากร พุทธศักราช 2553 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นเอกในพระราชทินนามเดิม การมรณภาพในวันที่ 21 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2563 เวลา 8:52 นาทีที่วัดบ้านหนองคูคำ ตำบลสวนจิก อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด ด้วยโรคเบาหวานสิริอา รวมอายุได้ 78 ปี 27 พรรษา ธรรมานุสรณ์โดยพระราชพรหมจริยคุณ เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดแด่พระครูรัตนประภากร ความว่า พระครูรัตนประภากรทองแดงรัตนวันโน นามเดิมทองแดงคำสวนจิก นักธรรมชั้นเอก เปรียญธรรม3ประโยค พุทธศาสตร์บัณฑิต อดีตเจ้าคณะตำบลสวนจิกเขต1และอดีตเจ้าวาดวัดบ้านหนองคูคำ ตำบลสวนจิก อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านเป็นพระเถระผู้มีรัตตัญญูและเป็นแบบอย่างในการดำรงในศีลาจารวัตรอันงดงามตามพระธรรมวินัย เพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนา นับเป็นเวลาหลายปีแห่งการบำเพ็ญประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาติ พระพุทธศาสนา ซึ่งท่านได้ทำงานบริหารกิจการคณะสงฆ์ทั้ง6ด้าน ตั้งแต่ด้านการปกครอง การเผยแผ่ การศึกษา การศึกษาสงเคราะห์ การสาธารณูปโภค และการสาธารณสงเคราะห์ โดยเฉพาะการให้การสนับสนุน อุปถัมภ์พระภิกษุ สามเณร และศิษย์วัด ให้ได้รับการศึกษาตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษา จนถึงระดับอุดมศึกษา จนมีศิษยานุศิษย์จบการศึกษาออกมารับใช้สังคม ซึ่งท่านเองก็ได้มีความชอบในด้านการศึกษาเป็นอย่างมาก การศึกษานั้นไม่มีวันสิ้นสุด เปรียบเสมือนมหาสมุทรย่อมไร้ฝั่ง ทุกคนที่เกิดมาจะต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต เพราะโลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปไม่หยุดนิ่ง การศึกษาก็เช่นเดียวกัน และที่สำคัญท่านได้มีส่วนในการปกครองคณะสงฆ์ภายในเขตตำบลสวนจิกเขต1 อำเภอศรีสมเด็จ ให้เกิดความผาสุกเรียบร้อย ดีงามตลอดไป ตลอดมา นับได้ว่าท่านพระครูรัตนประภากรทองแดงรัตนวันโน ได้เสียสละความสุขส่วนตนบำเพ็ญประโยชน์แก่หมู่ชนเป็นอันมาก เพื่อรักษาและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ถึงแม้ท่านได้ละสังขารไป แต่คุณงามความดีที่ท่านได้ทำไว้กับคณะสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ด ทั้งผู้บังคับบัญชาและผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา ตลอดจนศิษยานุศิษย์ของท่านจะระลึกนึกถึงในคำสอนและแบบอย่างที่ท่านได้ฝากไว้ ขออานุภาพแห่งทักษิณานุประทาน ที่พระครูรัตนประภากร ทองแดงรัตนวันโน ได้กระทำบำเพ็ญมาตั้งแต่ครั้งยังมีชีวิตอยู่ กอบบุญกุศลที่ศิษยานุศิษย์และญาติธรรมได้อุทิศถวายในครั้งนี้ ขอจงเป็นพลปัจจัย น้อมส่งดวงวิญญาณท่านพระครูรัตนประภากร ทองแดงรัตนวันโน ให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเทอญ พระราชพรหมจริยคุณเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด สาธุเจ้าค่ะ
ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกและไว้อาลัยแด่ดวงวิญญาณของพระครูรัตนประภากร ให้สู่สัมปรายภพ ขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านทุกรูป แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ตั้งจิตเจริญสมาธิภาวนา เป็นระยะเวลาครู่หนึ่ง ขอกราบนิมนต์และขอกราบเรียนเชิญครับ ครับ บัดนี้ถึงเวลาอันสำคัญยิ่งแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านพันตำรวจโทประหยัดภูชนะศรี รองผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรศรีสมเด็จ ประธานในพิธี ให้เกียรติ ประกอบพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุล และกราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่าน พระราช